ขอโทษนะคะ โรงแรมเราไม่อนุญาตให้เข้ามาขายของนะคะ
ฉันไม่ได้มาขายของนะ ฉันจะเข้ามาพักที่นี่ต่างหาก
อย่างป้านี่นะ จะเข้ามาพักที่นี่ นี่มันโรงแรมระดับ5ดาวนะคะ สภาพแบบเนี้ย นอนใต้สะพานลอยก็หรูละ
มาค่ะคุณน้า เดี๋ยวหนูช่วยถือของนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
คงไม่รู้สินะว่าโรงแรมนี้แพงแค่ไหน
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่มีปัญญาจ่ายค่าห้องอะ
แต่ราคาห้องที่นี่ที่ถูกที่สุด เริ่มต้น 1,900 บาทนะคะ
โหแพงมากจริงๆด้วย
เห็นไหมคะ ป้าก็ไม่มีปัญญาจ่ายอยู่ดี
คุณน้าคะ คือว่าโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมระดับ5ดาวอะค่ะ แต่ว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ มีทุกอย่างให้ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องอาหาร บาร์เครื่องดื่ม ฟิตเนส และมีหลายอย่างอีกมากมายเลยค่ะ ที่พร้อมให้บริการ แต่ว่าราคาก็จะสูงนิดนึงค่ะ
งั้นเดี๋ยวเธอช่วยเปิดห้องให้ฉันห้องหนึ่งสิ
นี่ค่ะ ชั้น 8 ห้อง 198
โห ผักสดเยอะแยะเลย น่าทานจังเลยนะคะคุณน้า
ผักสดๆพวกนี้น้าเก็บมาจากสวนน้าเองเลยนะ
เธอนี่ก็นะ จะออกวันนี้วันพรุ่งนี้อยู่แล้ว ยังตั้งใจขยันทำงานไปทำไม เอาหน้าเหรอ ไม่มีใครเขาเห็นหรอกนะ แล้วคนแบบเนี้ย จะมาเสียเวลาบริการทำไม
ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหน แต่ถ้าเข้ามารับบริการที่โรงแรมนี้ ทุกคนคือลูกค้า และวันนี้ ฉันในนามพนักงานของโรงแรมนี้ ก็จะดูแลลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน คุณน้าคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ขอบใจมากนะ
คูปองอาหารเหลือตั้ง2ใบ ใบเนี้ยก็คงไม่ได้ใช้แล้วมั้ง เอาคุณน้า ทานอะไรมาหรือยังคะ งั้นเดี๋ยวคุณน้ารอหนูตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยหนูเลี้ยงเอง นี่หนูมีคูปองอาหารเหลืออีก1ใบ มาค่ะคุณน้ามานั่งก่อน เดี๋ยวหนูไปเอาอาหารมาให้ มาแล้วค่ะคุณน้าทานให้อร่อยนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ถ้าไม่อิ่มเนี่ยบอกหนูได้เลยนะคะตรงนั้นอะมีของหวานด้วยถ้าคุณน้าอยากกินอะเดี๋ยวหนูไปเอามาให้
ขอบใจหนูมากๆเลยนะ ดูแล้วหนูน่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะหนูอะอยู่ที่นี่มา6 ปีแล้วเมื่อก่อนอะหนูเป็นหัวหน้าแผนกต้อนรับแต่พอเปลี่ยนผู้จัดการใหม่หนูก็โดนสั่งลดตำแหน่ง ผู้จัดการใหม่ก็เลยให้หลานตัวเองมาเป็นหัวหน้าแผนกต้อนรับแทนหนูไงคะ
ระบบเส้นสายสินะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าหนูมีอะไรเนี่ย เล่าให้นาฟังได้นะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ ยังไงหนูก็จะลาออกอยู่แล้ว เล่าให้คุณน้าฟังก็ถือว่าได้ปลดปล่อยด้วย ก่อนหน้าเนี้ยที่โรงแรมเนี้ย อะไรก็ดีเป็นระบบไปซะทุกอย่างเลยแต่พอเปลี่ยนผู้จัดการใหม่เมื่อ3 เดือนที่แล้วอะไรก็ดูแย่ไปหมดเลยค่ะ
ฟังจากที่หนูเล่ามาเนี่ย หนูก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะเนี่ย
เก่งไปก็เท่านั้นแหละค่ะทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะไม่มีเส้นสาย อีกอย่างวันเนี้ยก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของหนูแล้ว แล้วหนูก็หวังว่าโรงแรมเนี้ยจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆแค่นี้แหละค่ะ
ต่อไปอ่ะ ถ้าน้ามีโรงแรมเป็นของตัวเองอ่ะน้าจะให้หนูมาเป็นผู้จัดการนะ
<laughs> ได้เลยค่ะแต่ว่าคุณน้าอย่าลืมหนูก่อนแล้วกันนะ
ไม่ลืมจ้ะ อันนี้ผลไม้จากสวนน้าเอง ถือว่าแลกกับข้าวมื้อนี้ก็แล้วกันนะ
งั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะ หืมอร่อยจังเลยค่ะ แอปเปิลอะไรเหรอคะ
แอปเปิลสีทอง สายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศเลยนะ
คุณน้าพูดจริงเหรอคะ โหแพงขนาดเนี้ย คุณน้าไม่ได้ล้อหนูเล่นใช่ไหมคะ
เออ เดี๋ยวน้ามีคุยธุระต่ออ่ะ เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงนะ
โอ้โห
นี่ จะลาออกจริงๆหรอ ทนอีกหน่อยสิเผื่อจะได้ตำแหน่งคืน
ช่างมันเถอะ เรื่องมันผ่านมาแล้วอ่ะอย่าไปพูดถึงมันเลย โห คุณน้า
เรียกว่าคุณส้มจะดีกว่านะครับ คุณส้มคือเจ้าของโรงแรมคนใหม่ หุ้นของโรงแรมนี้ คุณส้มซื้อเอาไว้หมดแล้ว เมื่อเช้า
ฉันมีโรงแรมเป็นของตัวเองแล้วนะ เธอสนใจจะมาเป็นผู้จัดการให้ฉันไหม ส่วนเธอเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลยนะ ที่นี่จะไม่มีระบบเส้นสายต่อไป
คือฉัน
คุณหมดหน้าที่ของคุณแล้วครับ ออกไปได้แล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จะเช็คเอาท์ใช่ไหมคะ
ก็ใช่น่ะสิ มัวทำอะไรอยู่ ทำไมถึงเพิ่งมา นี่ผมรอคุณมาเช็คเอาท์ตั้งนานแล้วนะ
เดี๋ยวกันค่ะคุณลูกค้า รอเช็คห้องก่อนนะคะ
อะไรอีกอะเช็คห้อง ในห้องนี้มีอะไรให้น่าขโมยนักหนาเหรอ
เปล่านะคะ ฉันก็แค่ทำตามกฎอะค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ
คุณรู้อะไรไหม ว่าเวลาของผมมันเป็นเงินเป็นทอง แค่ผมรอคุณมาเช็คเอาท์ผมก็เสียเวลามากแล้วนะ แล้วนี่กฎบ้าบออะไรนี่อีกไร้สาระ
คุณคะ เดี๋ยวกันค่ะ คุณคะ
อะไรของคุณอีกอะหรือว่าของในห้องหาย
เปล่าค่ะ อันนี้ของคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ซองนี้ของผม
ข้างในมีอะไรเหรอคะ
นี่คุณคิดจะขโมยของของผมเหรอ
เปล่านะคะ ฉันก็แค่ทำตามกฎของโรงแรมอะค่ะ
คำว่ากฎสองคำว่ากฎ มาอะไรนักหนา ในนั้นมีเงินอยู่200,000 บาท หน้าซองมีชื่อผมอยู่ พอใจหรือยัง
นี่ของคุณค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา
เดี๋ยว คุณเป็นคนเจอซองนี่ ผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าเงินในซองไม่ได้หายไป รอผมนับให้ครบก่อน แล้วคุณค่อยไป ครบ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ฮะ200,000โอ้ย ถ้าเป็นฉันนะ หมดแล้วแน่ๆ เสร็จฉันหมด แกนี่มันจริงๆเลย ก็รู้อยู่ว่าในห้องอ่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิด ถ้าฉันเป็นคนเอาไปนะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฉันอ่ะ น่าเสียดายออก
แก แล้วถ้าเกิดว่าเงินก้อนนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเขาล่ะ
โอ้ยแก เงินก้อนสุดท้ายอะไรกัน เขามีเงินมานอนโรงแรมเราหรูๆขนาดเนี้ย คืนละตั้งเกือบหมื่น แบบเนี้ยเขาเรียกว่าคนรวยจ้ะ
โอเคโอเค ฉันไม่เถียงแกแล้ว รีบทำงานเถอะ จะได้พักไว
มีห้องใหญ่ว่างไหมครับ
มีจะเอากี่ห้องอะ
หนึ่งห้องครับ
ห้อง402ขึ้นลิฟต์ไปเสร็จตรงไปเลี้ยวซ้าย
ฉันนอนก่อนนะแก ไม่ไหวละ
พนักงานพนักงานจากฟรอนต์ทราบแล้วตอบด้วย
ๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกทำอะไรเนี่ย นี่ก็ดึกขนาดนี้แล้ว แล้วเราก็เลิกงานแล้วด้วย ทำไมเขาต้องรบกวนเวลาส่วนตัวของเราด้วยเนี่ย
แก ไม่เป็นไรหรอก เขาอาจจะมีเรื่องด่วนก็ได้นะ ทราบแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกค้าห้อง402จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าโยนงานให้พวกเราชัด
ไม่เป็นไรหรอก แกนอนเถอะดิฉันไปเอง
ๆ แกไปเลยนะ ฉันจะนอนละ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ดีอะไร ผ้าปูที่นอนไม่ได้เปลี่ยน แล้วผมจะนอนยังไง
เออ แต่ว่า เมื่อตอนบ่ายฉันเพิ่งเปลี่ยนไปเองนะคะ
คุณหมายความว่าไง คิดว่าผมหาเรื่องคุณเหรอ
เปล่านะคะ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้ใหม่ตอนนี้เลยค่ะ
เอาทิชชู่ไปให้ห้อง402หน่อย เอาทิชชู่ไปให้ห้อง402หน่อย เอาทิชชู่ไปให้ห้อง402หน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
นี่คุณอีกแล้วเหรอ ที่นี่มันไม่มีพนักงานคนอื่นหรือไง
คนอื่นเขา เลิกงานกันหมดแล้วค่ะ
แล้วที่นี่มีพนักงานกี่คนเนี่ย
3 คนค่ะ
3 คนเนี่ยนะ โรงแรมตั้งใหญ่โต มีพนักงาน3 คนเนี่ยนะ นี่ไม่คิดจะจ้างคนอื่นเพิ่มแล้วหรือไง
เชิญคุณลูกค้าพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ ถ้ามีอะไรเรียกฉันได้ตลอดเลยนะคะ
นี่คุณเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรื่องแค่เนี้ยก็ยังต้องให้ผมบอกอีก ทำให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เช็คเอาท์ครับ ขอโทษนะครับ คุณเป็นผู้จัดการโรงแรมนี้เหรอครับ
ถ้าใช่แล้วทำไมอะครับ
งั้นผมขอแนะนำอะไรเกี่ยวกับโรงแรมของคุณหน่อยนะครับ
เนี่ย เอากระดาษให้ลูกค้าเขียนหน่อยดิ
นี่คุณ มีมารยาทกับลูกค้าหน่อยสิครับ ถ้าคุณบริการแบบนี้ อย่าหวังว่าผมจะกลับมาใช้โรงแรมนี้อีก
นี่ผมก็มีมารยาทกับคุณมากแล้วนะครับ ผมเป็นแค่ผู้จัดการของที่นี่ ไม่ใช่เจ้าของโรงแรม ต่อไปคุณจะมาหรือไม่มา มันก็เรื่องของคุณดิ ไม่ใช่เรื่องของผม และอีกอย่างนะ ลูกค้าไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวซะหน่อย
นี่คุณ ได้ คุณครับ คุณพนักงานผู้หญิงตรงนั้นนะครับรบกวนมาตรงนี้หน่อยครับ ต่อไปนี้คุณคือผู้จัดการโรงแรมนี้นะครับ
ว่าไงนะ ให้ยายพนักงานใหม่นี่เป็นผู้จัดการงั้นเหรอ ถ้ายายนี่เป็นผู้จัดการ ผมคงเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ไปแล้วล่ะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้ว นี่คุณเป็นใครไม่ทราบ มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินเรื่องนี้
แล้วคิดว่าผมเป็นใครล่ะครับ
โห โคตรเท่เลยอะ
ท่านประธาน มาทำอะไรที่นี่อะครับ
ทำไมเหรอครับ คิดว่าผมอยู่ไกล และไม่รู้เรื่องอะไรเลยเลยจะไม่เข้ามาตรวจสอบอะไรเลยเหรอครับ
เปล่านะครับ ไม่ใช่แบบนั้นครับผมก็แค่ จะให้พนักงานเตรียมห้องดีๆไว้ให้นะครับ
เออ ท่านประธานคะ ฉันเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานนะคะ คงไม่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการที่นี่หรอกค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ยายนี่ไม่รู้เรื่องงานระดับสูงแบบนั้นหรอกครับ เป็นแค่พนักงานแบบเนี้ย ก็ดีเท่าไหร่ละ
คุณน่ะเหมาะสมที่สุดแล้วเชื่อผมนะครับว่าผมมองคนไม่ผิด